สวัสดีครับ ผม Do Something นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Soulworker กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำรู้จักกับคำว่าการ์ดหรือว่าการ์ดอาคาชิกับเกม Soulworker นะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเราก็มาดูนะครับว่า การ์ดอ่ะมันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะฮะตอนนี้
私の願いは
อย่างแรกเลยนะฮะก็คือฟังก์ชันการเพิ่ม
ただ一つ。
Exp ของการ์ดนะฮะ หนึ่งเลยอ่าเราใส่การ์ดที่เราอยากจะให้มัน level up ให้มันเป็น max แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองนะฮะ เราก็แค่ใส่ เราก็แค่ใส่การ์ดที่เป็นเชื้อเพลิงลงไปนะฮะ นี่ ใส่เข้าไป อ่าสังเกตดีๆนะฮะ อ่ะสมมติผมใส่สามดาว ผมใส่สามดาวอีกตัว มันก็จะให้ Exp แค่ หกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีกอย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ ถึงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เห็นไหม อ่ะมันจะมีการ์ดพิเศษอยู่ตัวหนึ่งฮะ ไอ้การ์ดพิเศษอยู่สองตัวนะฮะ ก็คือกลูตันเลเวลสองดาว เลเวลสองดาวนะฮะ ถ้าผมใส่สามดาว มันจะให้ Exp ที่น้อย มันจะไม่ได้แบบ ไม่ได้การ์ดอะไรที่ดีมากนะฮะ แต่ถ้าเป็นกลูตันเลเวลสาม ไอ้เลเวลสองดาวนะฮะ เขาก็จะให้ Exp ถึงสองเท่าโดยทีเดียวนะฮะ จากการ์ดธรรมดา นี่ เห็นไหม สิบสี่ ไอ้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ การ์ดธรรมดา ให้แค่ การ์ดธรรมดาให้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แล้วมีอีกการ์ดหนึ่งนะ เป็นการ์ดพิเศษที่ให้ Exp ถึงสองเท่าเหมือนกัน ก็คือเป็นการ์ด Hidden หรือการ์ดดาวม่วงนะฮะ นี่เห็นไหม จะเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วใส่พร้อมกัน เห็นไหม นะฮะ ใครที่อ่าเปิด เปิดแล้วได้การ์ด อ่า การ์ด Hidden สีม่วง หนึ่งดาว สองดาว หรือว่าเป็น อ่า กลูตัน สองดาว ส่วนมากนะฮะ ถ้าใครได้ก็เก็บไว้ดีๆ แล้วก็มา บวกกับตัวละคร อ่า การ์ดที่เราชอบ หรือการ์ดที่เราสมควรเอามาบวกนะฮะ ฟังก์ชันที่สองก็คือ Merge Merge ก็คืออะไร เช่น อ่า ผมเอาสามดาวเนี่ยฮะ เอาตัวสามดาวเนี่ยฮะมาวาง ถ้าจะ merge ให้ครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ของชัวร์ๆ ผมแนะนำให้ merge หกตัวนะฮะ หกตัวก็คือเป็นดาวเดียวทุกตัวประมาณนี้ แต่ผมไม่มีอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ มันจะมีคำค่า merge ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอเรา merge เสร็จปุ๊บ เราก็จะ เรา เราก็จะได้ อ่า การ์ดที่มีขั้นถัดไปนะครับ คือขั้นสี่ดาว อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วเอาการ์ดพวกนี้ไปทำอะไร ก็เอาไปใส่ใน Engave นะฮะ นี่ ผมเมตัว ห้า ดาวมาให้ดูนะครับ คือน้องออร่านะฮะ แล้วก็ใส่การ์ดที่มันเลเวลเท่ากันที่ผมให้ดูเหมือนก่อนอันนี้ ถามว่าเอามายังไงก็ เอามาจาก merge นะฮะ อ่ะ ใส่เข้าไป นะฮะ นี่ใส่การ์ดห้าดาวเข้าไป แล้วก็จะบวกเข้าไป ปึ๊บ กดบวกเข้าไป ได้เรียบร้อย ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ นี่ดูนะฮะ หนึ่งดาว ตอนเราบวกศูนย์ดาวก็ตีบอสเข้าแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกหนึ่งดาวก็จะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหม ก็จะอัปเกรดเพิ่มมากขึ้นเลยเห็นไหม ต่อมาก็คือ Hidden Fusion Hidden Fusion นะฮะ เป็น ฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวละครซ้ำ เป็นการ์ดซ้ำนะฮะ ประมาณนั้น เช่นผมมีการ์ดซ้ำหนึ่งตัว แล้วผมอยากได้เอามาใส่ เช่นแบบประมาณนี้ อ่า นี่ อ่า มาหนึ่งนะฮะ อ่า ผมมีการ์ดซ้ำหนึ่งตัว ฟังก์ชัน Hidden Fusion นะฮะหนึ่ง ฟังก์ชันของ Hidden Fusion นะฮะ ก็คือการเอาตัวละครซ้ำหรือการ์ดซ้ำที่เราได้มาฮะ อย่างน้อยสองตัวนะฮะ อย่างน้อยการ์ดซ้ำสองตัวนะฮะ เอามา merge กัน เอามาฟิวชั่นกันนะฮะ จากเป็นดาวทองกลายเป็น กลายเป็นดาวสีม่วงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของการ์ดก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เช่น การ์ดใบนี้นะครับ ที่ผมเปิดให้ดูนะฮะ เมื่อเราใช้ skill มีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ damage extra damage ใส่บอส หกเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สาม วิ และก็จะไม่เสียค่า เอช จี ด้วยนะฮะ cooldown สี่สิบ วิ แต่ถ้าผมอัปเกรดเป็นดาวม่วง ก็คือจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีบอสเข้า เอ้ย ทำ damage ให้กับบอสพิเศษนะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถามว่าทำให้จากดาว ดาวเหลืองกลายเป็นดาว ม่วงนะฮะ ใช้เงินเยอะเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เลเวลนะฮะ เช่น สี่ ดาวจะใช้เงิน ห้า ล้าน สาม ดาวใช้เงินประมาณ สามล้านห้า หรือล้านห้านะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ต้องลองเช็คดูอีกทีนี่ฮะ อันนี้ผมต้องลองเช็คดูอีกทีนะฮะ แล้วเวลาเราจะหาการ์ดอะเราจะหาจากที่ไหนกัน โอเค วันนี้ผมก็จะมาบอกนะฮะ หนึ่งนะฮะ ก็คือการล็อกอินเช็คนะฮะ หรือการล็อกอินประจำวัน ก็คือการล็อกอิน ต่อเนื่องนะฮะ หนึ่งวันที่ อ่า วันที่สองก็จะได้การ์ดมา เห็นไหม เป็นที่สุ่มการ์ด แล้วก็จะเป็นล็อกอิน ล็อกอินวันที่สิบเอ็ดนะฮะ เห็นไหม ล็อกอินวันที่สิบเอ็ด และล็อกอินวันที่สิบสี่นะฮะ ถัดมาวิธีการได้ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีของส่งมาเห็นไหม ของผมล็อกอินติดต่อวันที่สองก็จะมีของส่งมา สีแดงของวันที่สิบสี่ ก็คือจะ มันจะส่งมาทางอีเมลนะฮะ มันจะมีสองอันก็คือในทาง อ่า receipt เฉยๆ กับ System Mail System Mail นะครับ จี เอ็ม เขาจะส่งให้ทุกๆวัน ใช้คำว่าทุกๆวันในอีเวนต์นะฮะ อ่ะฮะ ผมก็รับของอีเนี่ยนะ เขาจะส่งแบบนี้ทุกๆวันมา จะให้การ์ด record นะฮะ ใช้การ์ด record สามอันทุกๆวัน สามารถกดมารับได้นะฮะ กดรับมาเลย ต่อมามาที่กูตันนะฮะ มีตัวแมวถือโล่ไหกาชาตรงนี้ทุกๆเมืองนะฮะ ลองดู ตามหาดูนะฮะ กดเข้าไปนะฮะ กดไปที่ shop กดที่ shop นะฮะ แล้วก็ไปที่ Akashic record นะฮะ มันก็จะมีให้ให้ซื้ออยู่นะฮะ ก็คืออาคาชิ กูตันกับการ์ดสุ่ม record นะฮะ ใช้เงินหกร้อยใช้หกร้อยเหรียญกูตันนะฮะ ถามว่าหกร้อยเหรียญกูตันเนี่ย เอามาจากไหน หนึ่งฟาร์มก็คือลงดันแล้วอาจจะได้สอง สองเป็นอีเวนต์สาม ก็คือเป็นภารกิจนะฮะ ภารกิจอ่าสีฟ้านี่ เช่นภารกิจสีฟ้า
買う気がないなら
ที่เรารับนะภารกิจเสริมอะไรประมาณนี้
商品に触れないでください。
เขาก็จะให้ quest กูตันมานะเหรียญกูตันให้ค่าตอบแทนชักสิบถึงสิบห้าประมาณนั้น แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือคุยกับคุณยูมินะฮะโยมิ
任務ですか？もちろん準備は終わってますよね。
คนนี้ แล้วจะมีคำว่าโกกูตันคอยจอเจ้านะฮะ เห็นไหม ซื้อเลยฮะ ซื้อเลยฮะ ผมขอซื้อมาอีกอันหนึ่งนะฮะ อ่า อ่า ซื้อติดปะเนี่ย
買う気がないなら
ซื้อแตกปะเนี่ย
商品に触れないでください。
โอเค ซื้อมาแล้วฮะ ก็เปิดสุ่มกันเลยฮะ ว่าเราจะได้หนึ่งอันหรือห้าสิบห้าอัน ผมโชคดีได้ห้าอัน โอเค ก็สะสมไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมมีพันเก้า โอเค เราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ เห็นไหม ซื้อมาเพื่อเปิดตามหาการ์ดอากาชิของเรา และอย่างที่สองนะฮะ กดเข้าไปที่น้องกูตันตัวนี้นะฮะ ไปที่ครับ ตอนนี้เป็นหน้าต่างอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์นี้จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็จะคร่าวๆเหมือนกัน ของอีเวนต์ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็น Celebrate Cake นะฮะ Celebration Cake นะฮะ ก็คือจะมาแลกกันตรงนี้ครับ ก็จะมีอ่า Hidden Akashi นะฮะ เป็น Advanced Akashi แล้วก็เป็น X Record Akashi ธรรมดานะฮะ มีให้ให้แลกสามอย่างนี้ และถ้าใครยังไม่พอก็คือจะมีข้างล่างจะเป็น Novice นะฮะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้แลกให้แลกเป็น Novice นะฮะ คนที่เอา Novice มาสมมติอ่ะแลกการ์ด Novice เหมือนผมเห็นไหมแลกมาแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปหา อีโอนะฮะ อีโอก็คือผู้หญิงผมขาวคนนี้
私の願いは
แล้วกดครับ มันจะมีคำว่า
ただ。
อ่า Akashic record อยู่ โดยใช้ สิบ อัน สิบ ใบ ก็คือ แลกเอา Novice สิบ ใบ แลกเป็น Akashic record หนึ่ง ใบ ถามว่าทำไมเราต้องแลก หนึ่ง ก็คือ Novice Akashic record นะครับ ก็คือมันจะได้พวกกากากอ่ะใช้คำว่ากากากได้เลยนะ เช่นอ่ามันจะได้อ่าพวกหนึ่งดาว หนึ่งดาว สองดาว สูงสุดของมันก็คือสามดาว แต่ใครดวงถ้าใครดวงดีสุดๆเลยนะ ก็คือได้หกดาวไอ้ได้หกดาวอะได้ห้าดาวสี่ดาวประมาณนั้น ผมเลยแนะนำให้เป็น record ดีกว่า record ก็จะได้อ่า ได้เหมือนกันแต่จะเป็นแบบอ่าพวก material ที่ดีก็คือแบบพวกผสมที่ดีก็คือจะได้พวก สองถึงสาม ดาวมากกว่ามากขึ้น และมีโอกาสได้ สี่ และ ห้า ดาวมาก แต่มันจะไม่ได้มันจะไม่มีโอกาสได้ hidden นะฮะ ผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยครับ มันอาจจะไม่ได้ hidden นะ ผมยังไม่เคยเปิดไอเนี้ยได้แล้วเปิดแล้วได้ hidden เลยนะ ไม่แน่นะ ลองลองไปเปิดดู โอเคนะฮะ ต่อมาถามว่าไอโนวิดอ่ะ มันไอการ์ดโนวิดอาคาชินะฮะ มันได้มาจากไหน ก็คือการฟาร์ม การฟาร์มทั่วๆไป ลงดัน ลงดันเลเวล ห้าสิบห้า ขึ้นไป หรือว่าลงดันประจำที่เราลงฮะ ลงดัน quest หลัก ลงดันธรรมดา ลงดัน Holy Holy Ground ลงดันอะไร มันก็จะมี drop ให้นะฮะ โอเค ผมก็จะมาเปิดให้ดูนะฮะ โอเค วันนี้ก็จะมาเปิดให้ดู ของที่ผมเพิ่งได้มาก็จะเป็นอ่า record สี่ใบ มาเปิดเลย นี่ฮะ ถ้า record เห็นไหมอย่างต่ำก็คือจะเป็น สอง ดาว แล้วก็ จะเป็นแบคทีเรียที่ดีในการทำ Exp หรือว่าอัปเกรดนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสีแดง สีแดง ก็จะได้อ่า rank สามดาวขึ้นไปนะฮะ หนึ่งใบ let's go ได้ตัวอะไรกันเลย อุ้ย ได้สามดาว โอ้โห ได้น้องเลียวน่านะฮะ อันดับถัดไปนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงว่าการ์ดอันไหนควรหา ว่าเราหาการ์ดแบบไหนมาใส่ดี โอเค ก่อนอื่นเลยนะฮะ ผมก็จะมาบอกเลยว่าวิธีการหาการ์ดหรือว่าการสวมใส่การ์ดควรดูยังไง หนึ่ง คือการ break armor break นะฮะ สอง ก็คืออ่าการลด cooldown ประมาณนั้น สอง อย่างนี้ถ้าหาได้หาแล้วเอามาใส่ นะฮะ มันจำเป็นมาก อย่างที่สามก็คือก็คือการตีบอสนะฮะ การตีบอสพิเศษหรือ extra boss นะฮะ extra damage ต่อบอสนะฮะ อันนี้ผมแนะนำเลยฮะ การ์ดที่ผมแนะนำของ ห้า ดาวนะฮะ ก็จะมี สามสี่ ใบ ก็คือจะมีน้องโอร่านะฮะ ตัวนี้เลย ก็คือทำ damage ใส่บอส สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทะลุเกราะอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวถัดมาก็คือเบรนเนอร์นะฮะ ก็คือจะสวมใส่แล้วจะมี Attack Speed บวกอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคเลยนะ ตัวถัดมาก็คือน้องโรสกานะฮะ ก็คือสวมใส่แล้วมีค่า เอช วี บวกเก้า เอ้ยบวกหกนะฮะ แล้วก็ค่า เอช จี บวกหก เอ่อบวกหกเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบวินะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะ การ์ดใบนี้ถือว่า rare ต่อมาก็คือการ์ดแคทเธอรีนนะฮะ แคทเธอรีนนะครับ เมื่อเราสวมใส่นะฮะ จะมี extra damage ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อบอสนะฮะ ใช้คำว่าต่อบอสเลย ถือว่าโอเคมากแค่สวมใส่ นะฮะ ต่อมาคือจังควีน จังควีนเมื่อเราโจมตีโดยตรงนะฮะ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะมี cri หกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี extra damage ต่อบอสนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆอ่ามีเวลา สองจุดห้า วิ มีการ stack ถึง สาม stack เลยทีเดียว อ่าต่อมาที่ผมจะแนะนำรองลงมาคือตัวผู้ชายตัวนี้นะฮะ ก็คือโจมเมื่อเราสวมใส่นะฮะ ก็จะ มี Attack Damage บวก ห้าร้อย แล้วก็โจมตีใส่บอส อันนี้คือเขาเรียกว่าโจมตีไม่ใช่ Extra Damage นะฮะ เป็นแค่โจมตีเฉยๆนะฮะ โจมตีเข้าเนื้อ โจมตีเข้าโจมตีบอสเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้คือระดับทองเฉยๆนะฮะ ระดับ Hidden ก็จะไปดูความสามารถมันจะเพิ่ม สองจุดห้า เท่าหรือ หนึ่งจุดห้า เท่านี่แหละ ผมไม่แน่ใจ ลองดูดีๆ ลองไปเช็คดูนะฮะ ต่อมาถ้าเราไม่มี ห้า ดาวล่ะทำไง ก็คือจะหาตัว สี่ ดาว ตัว สี่ ดาวเราเปิดมาอยู่ที่ดวงแต่ละคนนะฮะ ผมดวงค่อนข้างแย่นะ ผมเลยไม่ได้ตัวที่เขา เอ่อเป็น beta กัน โอเค ตัวตัวที่แรกตัวแรกที่ผมแนะนำก็คือน้อง ไอ โอ นะฮะ ไอ โอ ก็คือเมื่อสวมใส่ทุก เอช วี บวกห้า ห้าวิทุกๆสิบวิ เอ้ยห้าบวกห้าทุกๆสิบวินะฮะ โอเค ลิ้นพันลิ้นพันทุกที ต่อมาคือน้องออโรราเหมือนกัน แต่ว่าเป็นออโรราสี่ดาวนะฮะ ก็ความสามารถจะ drop น้อยกว่า อ่า น้อยกว่า ห้า ดาวนะฮะ ก็คือโจมตี extra damage ใส่ บอสนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ extra damage โจมตีบอสเข้า เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ทะลุเกราะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อไปคือแบรนเนอร์ก็คือจะเป็น attack speed บวกสองนะฮะ ประมาณนี้ การ์ดที่ผมแนะนำของ สี่ ดาวสำหรับคนที่อยากหาเงินหรืออะไรก็คือผมแนะนำเป็นการ์ดใบนี้เลยนะฮะหาแป๊บหาแป๊บ นี่เลย น้องสัตโฮนะฮะ ก็คือเมื่อเราสวมเมื่อเราฆ่ามอนหนึ่งตัวนะครับ เงินเราจะได้ extra ชนีนะฮะ บวก สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราเป็น Hidden นะฮะ ก็คือเป็น สิบห้า ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมมีเป็น สอง ดาว ไอ้บวกสองนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะผมมีบวกสองตอนนี้มันเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะนะ เวลาแล้วฆ่าบอสตัวหนึ่งแต่ไอ้ฆ่ามอนตัวหนึ่งมันก็ drop ทีละร้อยเซนนีแต่ว่าอ่าเรายังไม่มีการ์ดที่โหด หรือการ์ดที่อำนวยความสะดวกมากขนาดนั้น ผมก็เลยเลือกการ์ดใบนี้ อ่าสามดาวที่ผมแนะนำอีก สอง ตัวนะฮะ ก็คือการ์ดใบนี้นะครับ For Strike For Strike For Strike นะฮะ ก็คือเมื่อเราสวมใส่ Attack Damage จะบวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้สำหรับ Hidden นะ อ่ะแบบธรรมดาก่อน บวกอีก สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Critical Rate นะฮะ บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถือว่าโอถือว่าถามว่าดีไหมก็ดีนะฮะ ต่อมาก็คือ เมื่อเราสวมใส่ อ่า อันนี้เป็น Magical Fortune นะฮะ ก็คือเมื่อเราสวมใส่นะฮะ Max Max X P อ่า Max H P ของเราจะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราเป็น Hidden ก็คือบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าบวก สอง จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ ประมาณนั้นเนาะ การ์ดที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้ส่วนมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเลโอนานะฮะ เมื่อเราโจมตีเมื่อเมื่อเราโจมตีโดยตรงนะฮะ จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้มี crit rate นะฮะ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันค่อนข้างก้ำกึ่งที่ว่าจะบอกว่าแนะนำได้ ส่วนมากนะฮะ ผมจะแนะนำให้มี สาม ตัวนี้ สาม ตัวละครนี้เลย ก็คือออโรราแบนเนอร์นะฮะ แล้วก็มีรูสกานะฮะ สาม ตัวนี้ ถ้าไม่มีรูสกาก็คือเอา เอ่อเอาเป็นน้อง ไอ โอ ก็ได้นะ สาม ตัวนี้ผมแนะนำให้มีหรือว่าควรมีเลยนะฮะ พวก ห้า ดาว เพราะว่ามันดีมาก ใช้คำว่าดีมาก หรือว่าตัวผู้ชายนี้ก็ได้ โอเคนะ แล้ววิธีการสวมใส่ เราเอาการ์ดข้างนอกมาใส่ข้างในนี้ยังไง โอเค เช่นผมมีน้องเลโอนานะฮะ บวกหนึ่งอยู่ตัวนี้ เห็นไหม กด use ไปเลยฮะ โอเค พอเรา use เสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้าหน้าต่างมาตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเราจะใช้เราก็แค่ลากมาวาง แต่ถ้าเราไม่ใช้แล้วล่ะ เราเราจะเอาออกไปตีบวกให้เป็นบวกหนึ่งหรือบวกสองเพิ่ม Exp แต่จะไปทำยังไง เรากดคลิกขวานะฮะ แล้วกดคำว่า remove ไปเลย เห็นไหม อ่า น้องจะกลายเป็นการ์ดแทน เออ ประมาณนี้ เห็นไหมก็กลับมาเป็นการ์ดเหมือนเดิมแล้ว โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับระบบการ์ดนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับ ไม่ผมหวังว่าว่าคลิปนี้ก็จะให้ความรู้หรือว่าข้อมูลดีๆให้กับคนที่ผู้เล่นใหม่หรือคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็วันนี้ก็เจอกันฮะ